ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามา ดูวิดีโอนี้ด้วยนะครับ อ่า วันนี้เราอยู่กับเกมอะไรก็น่าจะรู้ได้นะครับ <laughs> ซึ่ง อ้าว เย่แล้ว อ่า ชื่อ ชื่อ SaintSelyaEx นะครับ เกมนี้เสี่ยงโดนลิขสิทธิ์มาก มาดูกันครับว่าคลิปนี้จะได้ลงไหม <laughs> มาดูกันครับจะได้ลงไหม อ่ะ นี่นะครับ รอสักครู่ครับ ผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญ อ้าวอ้าวคลิป คลิป คลิปจะครึ่งนาทีแล้วยังไม่ได้เล่นเลยอ้าวอ้าว อ้าว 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 เออ อ้าวเสร็จเสร็จล่าสุด อ้าว ไป ไปดูหน่อยครับ ไปดูหน่อย ตอนนั้นผมเล่นไปครับ แต่ว่าไม่ ไม่ได้ นี่ผมเล่นไปแล้วแต่ว่า
俺はシード。
ไม่ได้กดอัดเอาไว้ ตลกเลยตอนนั้นอะ อะไรนะ เออ ไม่มาเล่นตรงนี้ ตรงนี้ นี่ สองวันผมก็ทำไปแล้ว อืมน้ำเรียนว่าลบจุดเลือดเออ เราก็ได้มาแล้ว ตอนตอนนั้นมันสุ่มได้อยู่ อ่ะ มีเรื่องจะพูดครับ T U S S
聖夜、
ไม่รู้คลิปนี้ดีหรือเปล่า
お前は何のためにそこまでして戦うのだ。
ตอนนั้นอะ สุ่ม กาชาอยู่ใช่ไหม แล้ว คือ ไอ้ตรง เจ็ดวันหรือ กี่วันก็ไม่ ตรงเจ็ดวันนั่นแหละครับ คือ
聖夜、
มันอะ
お前は何のためにそこまでして戦うのだ。
ให้คีเรียง คีริวมาอยู่แล้ว แต่ว่าผมอะสุ่มได้ แล้วตอน แล้วตอนเจ็ดวันอะก็เลยแลกเป็นเคียวโก
世に対し反抗は許さん。世に対し反抗はもう容赦はせん。
แล้วก็มีอย่างนี้ นี่มันมีอย่างนี้ด้วยแล้วผมก็ตุนมา ตอนเนี้ยตุนมาเยอะด้วย ผมก็เลยอัพวันนี้ถึงแปดสิบเร็วแปดสิบเออเจ็ดสิบแปดสิบได้สบายสบายเลย
ジェミニファ
สบายมาก เพราะผมตุนเอาไว้อะ แล้วก็อีกอันนึงครับคืออันเดบารันไม่รู้จะรู้
ゴールドセイントを決して侮るな。
ดีหรือเปล่านะตัว คือเป็น เอส เอส อาร์ ตัวแรกที่ผมสุ่มได้ทุกคน และเป็นโกเซนตัวแรกที่สุ่มได้ด้วย ซึ่งปัจจุบัน คือ มันก็ยังอยู่ในทีมผมอะครับ คือยังอยู่ในทีมผมอะ เป็น เอส เอส อาร์ ตัวแรกที่เข้าทีมผม แล้วก็เป็น ปัจจุบันก็ยังอยู่ด้วยครับ อ่ะ คลิปสองนาทีแล้ว นี่สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ สมมตินะ ก็จะทีมไปไป เราเราไม่มีตัวเลยนะ เออแต่ว่าเรามีพวก เอส เอส อาร์ อะไรพวกนี้อยู่เต็มไปหมดเลยนะ แล้วเราไม่รู้จะเอาตัวอะไรเข้าเลยแล้วก็ กดจัดทีมด่วนไปเลยดีครับอ่าแล้วมันก็จะจัดตรงนี้ อ่านี่ แล้วก็จัดตรงนี้ได้แล้วก็อิคิกับเซย่านะครับมันก็จะได้ท่าคอมโบด้วยน่าจะเป็นเพกาซัสฟินิกหมัดทลายดาวมั้งเอออันนี้ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันแหละ อย่างที่ผมบอกไปอเดบารันยังอยู่ในทีมผมครับทั้งที่อาโฟไดกับมูเนี่ยออกไปแล้วแต่ยังอยู่ในทีมผมนะครับ อาโฟไดนี่มันก็เก่งครับแต่ผมแต่ว่าเคียวโกแปดสิบของผมมันจัดทีมด่วนอ่ะมันให้มาอยู่ในทีมแทนอาโฟไดเฉย และมูเนี่ยก็ออกไปเพราะอิคิ ตลกกันทุกคน อิคิ น่าจะเป็นเพราะว่าถ้าคอมโบกับเซย่าด้วยแหละเออไม่รู้ทำไมเหมือนกันอ่ะ พูดมานานแล้ว โอเคเลยอ่าให้ภาพสวยจริงนะทุกคนภาพสวยจริง เออภาพวาดก็สวยคลิปนี้เนี่ยลิขสิทธิ์สูง
今さら問答無用。
อือ
ラスアルグール・
เราจะไม่ข้ามสักอย่างเดียวถึงแม้คนจะ
ゴルゴニオ。
ไม่ชอบแต่เราก็จะไม่ข้ามให้เราโดนแล้ว เอาเอา
暗黒
เอาทุกคนเห็นไหม
昇竜波。
เห็นไหมที่ริวปะทะ คือแบบขอถามหน่อยนะของจริงมันจะสู้ของโกงได้ไงทุกคนดูที่ริวปะทะนี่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 อันนี้เลย
ミリオンゴースト。
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะ
ペガサス
นี่ครับเจอครั้งแรก
流星拳。
อ่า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 แล้ว ไอ้เดี๋ยวทุกคนตอนนี้
大翼天賞。
โต ไม่รู้ไม่รู้บอกเลยว่าเป็น อ่ะนิดเดียวด้วย ไม่กว่าถึงจะเป็นไป เออไม่รู้แต่
エアガードバリア。
เดี๋ยวครับ ผมคือการลงตัวเอง
ブラックネビュラチェーン。
โอ้ยเกือบถึงการแบบที่อ่ะ อ่ะมาดูกันนะว่าอีที่เราจะตีได้ขนาดไหนนี่ก็มีการคอมโบด้วยนะ
大翼天賞。
และมันก็ไม่บอก ครับอ่าแล้วเราก็ชนะใสๆหัวใจแปดดวง
登れ竜よ天高。
ชืบ ชืบ อ่า เดี๋ยว เล่นอีกสองครั้งแล้วพอเลยนะเพราะคลิปนี้ก็เริ่มยาวแล้ว <laughs> ชึบ แต่ว่าผมขนาดทุกคนหน่อยว่า เซย่าแบบใส่เกาะหรือไม่ใส่เกาะไหนดูเท่กว่ากันเนี่ยเงียบเพราะมันมี skin มาให้ใช่ไหมผมจะใส่เกาะอย่างนี้ เอ้ยผมจะใส่เกาะอย่างเงี้ยทุกคน หรือผมจะไม่ใส่เกาะดีอ่ะเออ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ คือถ้าใครสงสัยครับทำไมไม่มีเสียงเกมผมปิดเอาไว้ครับเพราะว่ากลัวลิขสิทธิ์มากเพราะเขาเอาคนพากย์จริงๆอะมา เออซึ่งผมค่อนข้างกลัวลิขสิทธิ์ครับแต่ว่า เออทุกคนก็มาบอกกันได้นะครับว่าเอา skin ไหนดีไม่เคยเล่นก็บอกกันได้นะครับ อ้าวแม่แม่ผมเปิดมาครับ เออ เอิม แป๊บนึงครับผมขอคุยกับแม่ผมแป๊บนึงครับเดี๋ยวมา คุณผู้ชมเสียเวลาไปอีกแล้ว อ่าไม่ ขอโทษจากเสียงเพลงแทรกครับเพราะว่าเออแม่ผมมาครับโดยไม่ได้นัดหมาย <laughs> แล้ว ผมเนี่ยก็ต้องไป คุยกับแม่ครับว่าผมจะเล่นอีกสองตาแล้วเดี๋ยวจะจบคลิปเลยนะเออแต่ว่าวันนี้อ่ะ เออเมื่อกี้ก็คือเราจะใส่อันไหนดีใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะขอใส่เป็นอย่างนี้ไปก่อนนะ เออเพราะว่าไหนๆก็สวมใส่มาแล้ว หรือว่าถ้าใครผม ถ้าใครอยาก ให้ใส่เกราะดีไม่ใส่เกราะ เม้นบอกมาได้ครับแล้วเดี๋ยว ผม จะไปทำโพสต์ให้ทุกคนเลือกอีกทีหนึ่งอ่านะ แล้วก็ ไป ไปเลย <laughs> ทุกคนนี่คือเล่นมาตั้งนานนะ
あまり苦しみを長引かせても哀れ。
สองร้อยห้าสิบเลยไม่จบ อ้าว อ้าวโอ้ยซีจีอย่างสวย
ミリオンゴーストアタック。
ซี จีก็สวยอ่ะ แต่คนก็พูดพี่ อ้าวอ้าว เอออ้าว
イーグルトフラ
อืม จะฆ่าลูกศิษย์ตัวเองเหรอ ตลกอ่ะ พลังคนหลงตัวเองครับเตะซึมซับเข้ามาในร่างกายแล้วก็ปื้มพลังคนหลงตัวเองครับเตะ
エアガードバリア。
ทำให้ทุกคนเก่งขึ้นนะครับอ้าวทำไมเหมือนกัน โอ้ย
赤式明快派。
ไม่ใครห้าไม่รู้พูดที่ถูกก็เปล่าเออ เออ ก็โจมตีใส่เซย่าอีกแล้ว เซย่าชีวิตลันทดจัง เพกาซัสฟินิกซ์มันทลายดาว ดาวเขาไม่รู้ไม่รู้
ペガサス
แล้วก็เอาคืนครับ
流星拳。
เออ หาอีกทีก็เออ
応翼転送。
อ่าอีกจิตโจมตีไฟครับเออเพิ่มได้นิดนึง
ジミー・ファントム。
นี่นะครับ อ่า นี่ตึงจ้าตึงจ้าครับตึงจ้า โหไม่ก็คือพูดไม่ถูกเลยอ่ะ เออเออไม่ได้อ่านนะเออไม่ได้อ่านนะฉะนั้นจบที่ใส่อีกทีนะมาก็ต่อไป
ミリオンゴーストアタック。
เออ เริ่มมาแล้วก็อุ้ยจบที่อะไรกัน อ่าให้โลกรู้ว่าเราไม่ได้โจมตี
応翼転生。
เบานะ แล้วก็เบาอยู่ดิ แล้วก็ จบ เย่
燃えろ
ขนาดผมไม่ชอบเล่นเกมแนวนี้นี่ผมยังเล่นได้เลยนะ
俺のコスモ。
เออแล้วเดี๋ยว โอเคได้รับเพชรมาแบบตึงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนขอรับนี่ก่อน ปึ๊บ รับแล้วเออแล้วไงต่อเออแล้วก็รับเขาอีก <laughs> ก็รับรวดเลยอ่าขอบคุณครับเออ <laughs> แล้วก็ตอนสุดท้ายครับก่อนจบคลิป เออ เออแล้วมันอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น <laughs> มานะครับพลัง <sighs> อะไรนะ ก่อนมาโลสันเออแล้วไง <sighs> รอไปยาวๆนะก่อนที่ได้จบคลิปเนี่ยเมื่อไรจะได้จบคลิปอ่าเออ
もう容赦はせん。
เออเออโจมตีเออ <laughs> โดนรัวๆเลย
赤式冥界波。
เออเออ ครับ โอ้ไปเซย่าโดนอีกแล้ว แล้วก็เออชนะ ชนะใสๆหัวใจสีดวง <laughs> อ่า
登れ竜よ。
อย่างที่พูดไปนะครับอันนี้ตาสุดท้ายแล้ว จบคลิปเลยนะครับขอบคุณครับ